เออ ไอ้ผมจะพอว่ะ
ได้อยู่อะ
รู้สึกมันเดือดอะ นี่ถ้าเป็นข้าวหลามมันได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกอยู่คนเดียวนะครับ หลังห้องนะครับ เดี๋ยวไอ้กอนคงจะตวยมา ไอ้อุ๋ยนะครับ นัดกันแล้ว วันนี้มันค่ำเร็วนะครับ ตอนนี้ก็ 5 โมงป๋ายน้อยๆ ก็เลยฟั่งทำก่อน เมนูนะครับ ก่ำลังจะได้มาทำนะครับ เน้อ นี่เป็นปลากดนะครับ ของลุงศรี ซื้อลุงศรีมานะครับ อันนี้ก็กิโล 2 ขีด ลุงศรีเอา 150 บาท แล้วกับกิโล 150 แถม 2 ขีดนะครับ ตัวใหญ่ๆ นะครับ ไส้งามๆ เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปแก้มือเหมือนกัน ปล่อยน้ำมันอยู่ตั๋วก่อนนะครับ วันนี้เฮาจะหลามกระบอกนะครับ เครื่องนะครับ ตี้เฮาจะทำนะครับ ก็มีฮากผักชีนะครับ ขมิ้น ขมิ้นต้องใส่นะครับ จะไคร้ ข่า กะปินะครับ กะปิผมบ่ใจ้ใส่หมดนะครับ ใส่น้อยเดียว <laughs> พริกแห้งนะครับ หอมแดง หอมขาว แล้วนี่ก็เป็นพวกเครื่องเทศนะครับ นี่บ่าแควนนะครับ ใส่ไปตวยดับคาวนะครับเนาะ ครับ เฮาจะตำรอไอ้กอนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลงมือ <coughs> ตำเครื่องก่อนนะครับ แล้วกระบอกก็ยังเตรียมมาหมดละนะครับ มันมืดเร็วนะครับเนาะ ฟั่งทำก่อนนะครับ ครับ ก่อนตำก็ต้องใส่เกลือด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาจะปรุงในนี้เลยนะครับ เกลือป่น เกลือเม็ดก็ได้นะครับ ใส่พวกเครื่องเทศ พวกบ่าแควนลงไปก่อนนะครับ ใส่ด้วยนะครับ ดับคาวนะครับ บางคนก็อาจจะแหมสูตรนะครับเนาะ นะครับ ตำพวกนี้ก่อน เพราะว่ามันละเอียดยาก ตำให้ละเอียดนะครับ ส่วนข่าจะไคร้หมดนะ ขมิ้นเนี่ย เฮาจะตำแบบสัก 80% พอละครับ นะครับ นี่ตำเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ละเอียดกับพวกข่าจะไคร้ลงไปเลยนะครับ เน้อ ข่าจะไคร้ ขมิ้นนะครับ หอมขาว ครับ ผักชีนะครับ อันนี้เฮาจะตำแบบบ่ค่อยละเอียดแล้ว สัก 80% นะครับ ก็ใส่พริกไปแล้วนะครับ หอมแดงนะครับ ปิดท้ายด้วยกะปิสักหน่อยนะครับ ถ้าหอมแดงใส่ก่อน ไม่แล้วตำมันจะเป็นน้ำ มันจะ แล้วมันแสบต๋าด้วยนะครับ ตำด้วยกะปินะครับ ใส่หมกกึ่งจ้อนนะครับ วันนี้ใส่เต้าหัวป๋าเนอะ มันจะลำ ว่าถ้ามันลำนี่ต้องใส่เต้า อันนี้ปิดท้ายแล้วนะครับ ยุงนักเหมือนกัน เอาละครับ ตอนนี้น้ำพริกเฮาก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอผู้กอนมาจัดการเรื่องกระบอกไม้นะครับ เดี๋ยวจะดังไฟท่านะครับ ใจ๊ถ่านนะครับ อันนี้ เอาละครับ ได้ละ ดังไฟสมัยเดียวมันต้องใจ๊อันนี้แล้วครับเนาะ มันเป็นน้ำมันพืช น้ำมันหมูเก่านะครับนี่นะ มันสะดวกสบายดีครับ นี่ก็เอาถ่านใส่นะครับ เดี๋ยวก็ติดนะครับ ง่ายตวย ประหยัดเวลาตวยนะครับ ถ่านก๋องๆ เนี่ยนะครับ จะได้กะติดนะครับ มันคือติดใจ๋แล้ว มันเรียกว่าขว้างเหียนะครับ เน้อ ถ้าใครชอบกิ๋นหมูกระทะก้าอย่างก้านะครับ มาใจ๊ประโยชน์ได้อยู่นะครับ นะครับ ปล่อยมันละสักกำ ไม่กั๋วมันดับนะครับ เอาน้ำมันพืชนี่นะครับ น้ำมันหมูเนาะ ครับ เทลงไปนะครับ บ่ดับนะครับ อย่างนี้นะครับ อ้าว เดี๋ยวก็ได้ผลแล้วครับ นี่ครับ ประหยัดเวลาตวยนะครับเนาะ บ่ต้องไปเสียเวลาเซาะหลัวเซาะหยังนะครับ เซาะฟืนนะครับ ถึงพอดี น้ำพริก น้ำพริกเรียบร้อยหมดเลย ก็โก๊กกันเลยนี่ ฮะ
โก๊กนี่จะไปงานเกิดเห็นไหม
เกิดไปมั้
นั่นไง
เออ นะ เต๊อะ เออ ไอ้ก่อนจะไปวันเกิดแหมละ <laughs> เออ
เอาใหญ่นี่บ่
เออ นะ เอาบอกลุ่มดีกว่ากะ บอกนั่นมันตัดไปแล้ว เออ ช่วงนี้มันเข้าหนาวแล้ว ใกล้กับบรรยากาศ ไม่กะเพราข้าวหลาม
บอกข้าวหลามเขาเนาะ
<laughs> ไม่ข้าวหลามเลยนะ ยอดดูว่า กิ๋นเป๋น 10 ก็หมดครับ บอกเดียว ซื้อตี้ฤๅษีดีอย่างเปิ้นครัวให้เรียบร้อยนะครับ มันเกิดไผวะนี่
ฮะ
มันเกิดไผ
หลายดอนนะ
อ๋อ โอ้ นี่พลาดไปครับ โก๊กสักสามติน เอากะ เออ เออ เอาสองตินนี่ก็ได้ เอา คลุกเรียบร้อย คลุกเข้านะครับ ครับ ก่อนจะปรุงแล้วครับ บอกเดียวน่าจะได้เนาะ
บอกเดียวนะ
มันได้เหลือไว้หั้น ไว้ออก <laughs> ออกอบ
รสดี
เทลงไป
ไม่จ่ายน้ำมันนะ
ใช่ก็ได้
โอเค
ผงนัวครับ ฝาเขียว เอาใส่ยังกึ่งเนี่ย เบ็ดอร่อยเลย ใบมะกรูดนะครับเนาะ หอมผักชีนะครับ ชีฝรั่ง
ครับ
นะครับ ค่ำมาแลงมาตี้บ่ได้ฮับสายก็ขอสุมาอภัยนะครับเนอะ บางครั้งบางทีก่ำลังทำคลิปอยู่นะครับ
ครับ อ่ะ เดี๋ยวน้ำใส่จักหน่อย
เทใส่เลยนะ น้ำล้างครกเขานะ
ลูกโดด
เออ
เก็บลูกโดดก่อน
นี่ นี่ นี่
อ๋อ ใส่หมดเลย
ขี้หนู
โดดลงไป
โอ้ สุดยอดนะครับ คันแล้วเขาก็ลาบเนาะ นี่เขาเปลี่ยนลามลงนะครับ
มาละ อุ๋ยมาละ เสียงรถมาละ
ฮะ มาแล้วไง แม่นเนาะ อุ๋ย
น่าจะเกลือแน่นอนเลย
เออ ใส่แหม เกลือ เกลือ ถุงมือก็
ตัก
ก่อนจะเอาใบขมิ้นเนาะ
ขมิ้นยัดปื้นหน่อย
มีใบเตย ใส่ใบเตย
ครับ
นี่ก็บรรจุแล้วครับ เออ ไอ้ผมจะพอว่ะ
นี่ ได้อยู่อะ ยาวอยู่
<coughs> มันพอจังมันเดียว
โอ้ เข้าได้กันนี่
กันแล้วเนาะ โอ้ มันจะแน่นกันก่อน ฮะ เอาตีนน้อยๆ ใส่ ตีนที่มันใส่ได้ เออ นั่นแหละ นี่หั่นเป๋นหยัง เดี๋ยวเอาอบหม้อ บอกมันน้อยไปหน่อย นี่เป็นบอกข้าวหลามเลยเนาะ
แม่น
มันจะไม่ซางนะ ไม่ซางมันจะใหญ่กว่านี้ นี่คงจะมีเมนูละที่เหลือ เครื่องใส่เลย เต็มพอดี นักนะครับ กิโลปลาย เอาน้ำไปขวดใส่บ่
ไหน
เนี่ย ผมมันจะแห้งก่อน
มันแห้งอ่ะ
มันแห้งเนาะ ก่อนว่า
กดกำเดียวก็สุกแล้ว
นั่นแล้วเนาะ
ครับ
ปูน ไป ปิดฝา
เดี๋ยว นี่ยาวขนาด
ก้นใส่เนาะ แล้วก็อีก ยกอีกไปได้ดีกว่า
ปิ๊บเนี่ย
อ้าว นะครับ นี่ก็เผาไปเรื่อยๆ ครับ
ครับ
เดี๋ยวปิ้นเนาะนะครับ ขยับเอานะครับ โอเค มันจะไปปุ้นก่อนแหละ
ครับ
เพื่อจะได้แวะมาเนอะ โอเค
เดี๋ยวแวะมา เดี๋ยวไปทำกับข้าวเฮือน ไอ้หลานนะครับ
มันเกิดเนาะ
เกิดหลานครับ
นี่เดินสายก็เข้านะ ไม่ใช่ธรรมดาเนาะ ย่องออกคลิปเนี่ย เดี๋ยววันหน้าวันตาถ้าเอฟซีมาแอ่วกันจัดเต็มครับ ก้อนปกหัวนะครับ สังเกตว่ามันเพิ่มจากนี่นะครับเนาะ ทำไมมันบาง มันกลับหน่อยนะครับ มันปิ้นหน่อย ถ้าหนาๆ นี่มันเป็นอย่างครับ นี่ก็ขยับลงเรื่อยๆ นะครับ เนอะ โอ้ ครับ เพราะป๋ามันจะอยู่คงประมาณเพ่นะครับ ป๋า ขยับไปขยับมา เพราะไม้ข้าวหลามมันอ่อนในเวลาเผานั่นนะครับ มันเหมือนไม้ซางนะครับเนาะ ตัวนี้ไม้ข้าวหลามเหี่ยวหมดละ <laughs> เหี่ยวว่าเหี่ยวอันนี้ โอ้ มันจะดี ฮะ
ลูกปาก
มันยังไม่เหมือนเดือด ฮะ มันเดือดตะล่นตะล่นนะ แต่ปรากฏมันคงสุกง่ายอยู่เนาะ น้ำมันมีอยู่นะ เดี๋ยวตั้งขึ้นดีกว่าครับ คงจะได้แล้วนะครับ น้ำมันยังมีอยู่ แสดงว่ามันบ่แห้ง ก่ำลังพอดี ตัวถ่านชุดนี้หมดก็โอเคแล้วนะครับ เติมถ่านไปหน่อย รู้สึกมันเดือดละ นี่ถ้าเป๋นข้าวหลามบ่ได้นะครับ ก้อนตอกเจ้า ตึกตึกให้สดตัด <laughs> ข้าวหลาม นี่เป๋นป๋าบ่ได้เนอะ น่าจะได้แล้วครับ ง่อมบ่ได้ก่อน ติดงานวันเกิด อุ๋ยติดแข่งบอล <laughs> เอาป๋าพันธุ์นี่ไงเป๋นพรีเซนเตอร์ โปรโมท <laughs> ตาเที่ยงอยู่เลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวคงจะได้แล้วครับ มา จะได้ละ โอเค เดือดอยู่นี่ หอม นี่นะครับ โอ้ โอ้
โอ้ ป๋าอยู่ไหน ปลากดนะ
กดนะ โอ้ โอ้ สายทก เนาะ เนาะ ได้กระบอกมันน้อย เออ พอดี พอดีตะกี้บ่ได้เยียะหมดนะครับ เพราะกระบอกมันน้อย มันก็บ่มีใผกิ๋นตวย บ่มีใผอยู่ตวย โอ้โห นะครับ เหมาะขนาด ต้นหอมผักชีอยู่ไหน โรยไป จ๋างน้ำป๋านี่เฮาเติมเอา มา เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ พวกจ้อน พวกถ้วยก่อนนะครับ มา กิ๋นแล้วครับ ต๋อนนี้ มา ผู้กอง โอ้ โอ้ หมอแตก ช่วงนี้เข้ากับบรรยากาศกับหน้าหนาวพอดีเนาะ หลามปลาหลามกระบอก
ปลาหลาม
นั่นเป๋นกระบอกอันข้าวหลามนะครับ หอมเหยื่อ ไม้ข้าวหลามขนาด ไม้ข้าวหลามนี่รับรอง 10 คนน่ะกิ๋นหมด กระบอกเคี้ยวไม่ไหน มันมีแต่
ไงวะ บอกใหญ่
เหมาะ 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 หมู่นี้เนี่ยข้าวมันต้อง น้ำได้เลยของ
กลิ่นหอมเนาะ
หอมขนาด ได้อันไอ้ก้อน
เยอะไม่ได้นะ ไม้นะ
ติดงานวันเกิด ไอ้อุ๋ยก็ติดแข่งบอล
บ่หอม รสชาติแบบอย่างเนาะ
เหนียวอุ่นๆ เนาะ
ต้มแกงอะ มันก็เถิงอย่างเนาะ แต่ว่านี่มันหอมนี่นะ
หอม หอม หอมเหยื่อไหม
ไม่ครับ
ไอ้ข้าวหลามเลย
ข้าวหลาม
แต่มันจะเป๋นบอกไงไง แก้แอวเห็นไหม ฆ่าเจื้อ
ฆ่าเจื้อ
โอ้
แต่นี่มันมีไส้เนาะ
มี คนมักไส้ คือลุงศรีครัวมันมักไส้ มันเอาขวาง
เออ นั่น
โอ้ เข้าท่า เข้าท่า
คือทำนี่มันกินนะ
วันนั้นไปถือว่าได้น้อยอยู่นะครับ ไปน้ำเผือกกับลุงศรีนะ เพราะว่าน้ำมันเหมือนนิ่ง น้ำมันลดลงตลอด ถ้าน้ำมันนิ่งๆ คือแบบอยู่ตั๋วแล้วเนี่ย มันจะม่วน ปลาจะกิ๋นดีนะครับ ลำตี้สุดละ ลำตี้สุดในสามโลก โอเคครับ เดี๋ยวรอคุกกรอาจจะมานะครับ แวะมานะครับ
ลำ
โอ้ อยู่สองคนแล้วกองลง
โอ้
ไหน ลำก่อ
อากาศหนาวเนาะ โอ้
เย็นแล้วนะครับ เออ ตอนนี้ก่ำลัง 4 ทุ่ม หนาวละ เดี๋ยวได้ก้อนเขาติดภารกิจอย่างก็วันเกิดนะครับ วันเกิดหลาน หลานตังได้หมู่ตังของเจ้าหมู่เปิ้นเนาะ ครับ หลานไอ้ดอน ไอ้อุ๋ยก็เตะบอลอยู่ ตะกี้โทรถามแล้วว่า วันนั้นอยู่โคเลอร์ซ้าย วันนี้อยู่อันตำแหน่งไหน โคเลอร์ขวามะ <laughs> <laughs> แต่อู้เล่น อุ๋ยนี่เก่งนะครับ เล่นบอลนี่สุดยอดเลย บอลเข้าตีนนะครับ ลองเลย ไม่มีใครรู้ได้ เนื้อขามันยาวเนาะ
เออ
มันถึงขาไผมา มันถึงกวักเอา กวักเอาหลด <laughs> ตาไว้ ถึง อุ๋ยนี่เก่ง
กลัวจะ
มัน
คล่องแคล่วกว่าเก่านะ
เออ แต่ก่อนนี่ฉายามันคานูนี่ ใครฮู้จักคานูนี่ คืออุ๋ยนี่ฉายาเปิ้น โอเคนะครับ <laughs> บางครั้งบางทีก็ตอบคอมเมนต์จ้าไปเลยนะครับเนอะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่มาเข้ามาให้กำลังใจชีวิตคนนอกนะครับ กับทีมงานกับเนี่ยครับ ทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้ก็เอาเมนูเบาๆเนาะ แต่ลำนะครับ ลำหอมแน่ๆ หอมครับ
หมดละ หมดเรื่องละ
เออ เนี่ย กลิ่นอายของอัน บอกข้าวหลามตั้งแต่นึกว่านะ บอกข้าวหลามนี่ไข่ไม่เผา กิ๋น 10 คนก็บ่เสี้ยง เข้า เสี้ยงเข้านี่เป๋นลิตรวะเนาะ เวลาเทใส่นะ <laughs> ครับ โอเคครับ ใครชอบบรรยากาศกับข้าวอี้เนาะ
ฝากทางแฟนคลับเจียงใหม่เนอะ ไอ้งานะ ครับ ไอ้งาอยู่ตางนั้นก็เดี๋ยวนี้อยู่ตางแม่แจ่มปู้นละ เจียงใหม่อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมเนอะ
ไอ้งาเนาะ
เออ สง่า ดาบสง่า
ครับ สมัยคนเจียงฮายไปอยู่กรุง อันเจียงใหม่บ่ถึง 5 เดือน โอ้ เจียงใหม่หมดอะ แท้
10 กว่าปี
แต่ไอ้ชายานี่เปิ้นมานี่เปิ้นใค่อู้ตังเจียงฮายว่า แต๊ แต๊ บ้านเปิ้นนี่แต๊เนาะ แต๊กับแต๊นี่อันใดแต๊บ่แต๊บ่ฮู้ โอเคครับ
สอง เป้าห้าวนั่นแหละ
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะปาไปทางไหนขอติดตามนะครับเนอะ ช่วงนี้ก็เงียบๆเหงาๆ งานเยอะนะครับ ก๋านนักแต๊ ภารกิจ โอ้ เยอะแยะมากมาย เสียดายเด้อ เดี๋ยวมีโอกาสวันหน้านะ ได้แบบอะหยังก็ เออหลีไป หรือว่าอะหยังไป มีเวลาเต็มที่จะจัดเต็มยาวๆเลย แต่บ่ฮู้อายุจะถึงก่อ <laughs> นะ คนเฮาอายุมันสั้นนะครับ เวลาเข้ามาคอมเมนต์คอมหยังกั๋น ทักทายกั๋นก็อู้กำตี้สุภาพนะครับ เน้อ บ่ดีด่ากั๋นนะครับ เพราะว่าคนเฮาฮู้ตื่นมาบ่ฮู้จะ เออ จะได้ปะกั๋นก่อ อี้เนาะ มันก็
ยึดมั่นถือมั่นนักก็บ่ดี
เออ อย่าไปยึดมั่นถือมั่น แม่น แม่น แต่นี่เป๋น เปิ้นจะบวชละ
จะบวชละ นี่จองละ วัดตัวนี้ก็สิ้นศรัทธาธรรมนะ
สิ้นศรัทธาธรรม โอเคครับ อู้ไปก็หมดไป โอเคครับ ขอบคุณจะนักนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณครับ ครับผม ของสุดยอด